สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวกันบ้างนะคะ เนื่องด้วยหลังจากราหูย้ายวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่าง เด่นชัดนะคะของแต่ละราศี วันนี้เราจะมาเริ่มที่ราศีกันย์นะคะ หลังราหูย้ายเนี่ยราศีกันย์นะคะ ถือว่าเป็นการคืนแสงจากภายในเงาที่เคยอึดอัดจะสลายไปนะคะ ใครที่เคยอึดอัดเรื่องอะไรมากๆนะคะ มีอะไรที่แบบอึดอัดคับข้องใจ สิ่งเหล่านั้นจะหายไปจากชีวิตท่านนะคะ การงานชัดเจนขึ้น การเงินเริ่มไหลดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วความรัก จะเป็นบททดสอบสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นบทใหม่ นะ ในเรื่องของราหูย้ายนะคะ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวสำหรับ ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยเราใช้โหราศาสตร์ไทยนะคะ ระบบจันทรคติร่วมกับพลังงานของดาวราหู ที่โคจรนะคะ จาก ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพปัตตนิของกันนะคะ เข้าสู่ราศีมีน ภพปัณณสะนะคะ คู่ครองหุ้นส่วน เราจะไปดูเรื่องการงานกันก่อนเลยนะคะ สำหรับการงานของราศีกันเนี่ย จะเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญแบบที่ไม่ได้คาดคิด นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการยกย้ายนะ ใครที่แบบต้องการที่จะยกย้ายอยู่แล้ว อันนี้ก็น่าจะแฮปปี้เลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนหัวหน้านะคะ หรือมีการตัดสินใจ บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะลาออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ ก็ได้เลยนะ ส่วน ราหูย้ายเข้าสู่ภพมีนนะคะ หมายถึงว่า <coughs> คู่สัญญาหุ้นส่วน หรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานเนี่ย ก็จะส่งแรงสะเทือน ให้พอสมควรนะคะ คำแนะนำก็คือ อย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะแรงกระตุ้นชั่ววูบนะคะ อย่างเช่นโอ้มีอะไรที่แบบ มีสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอออยากจะตัดสินใจลาออกจากงานโดยฉับพลันเนี่ยบอกว่าเอออย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าง เร่งด่วนนะคะ แต่ขอให้ดูจังหวะจริง เพราะว่าหลังจากเดือนกรกฎาคมนะคะ จะนิ่งขึ้นนะ จะเริ่มนิ่งขึ้น ถ้าจะเป็นการตัดสินใจช่วงนั้นอาจจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเราไปดูเรื่องของการเงิน ถือเป็นจังหวะของการคืนหนี้นะคะ ปลดล็อกภาระเก่า แล้วก็กลับมาบริหารพลังงานการเงินแบบมีสติมากขึ้น นะคะ ก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ ราหูในภพปัตตนิเนี่ยนะคะก็หมายถึงรายได้ที่จะต้องใช้ในเรื่องของ ความคิดนะคะสมองการเจรจาคุณจะได้เงินจากการพูดการเสนอนะแล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของต้องพูดจาเจรจานำเสนอผลงานนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับคุณใครที่แบบ เคยกลัวนะในเรื่องของการขายการพูดปีนี้คือปีที่แบบคุณจะกล้าทำมากขึ้นหรือจะมีสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเออต้องกล้าทำแล้วนะใครที่กล้าทำได้มากก็จะให้พลังเงินไหลเข้ามาได้มากขึ้นนั่นเอง นี้เราไปดูในเรื่องของความรักกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ ราหูในเรือนนะคะ คู่ส่งสัญญาณว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งต้องชัดเจนมากๆปีนี้เป็นปีที่ความรักต้อง เลือกนะคะระหว่างนิ่งหรือจบ ความลับจะถูกเปิดเผยใครที่มีในเรื่องราวของความลับนะคะในเรื่องเรื่องราวความลับในความรักต่างๆ ความจริงใจจะถูกทดสอบ นะคะหากคุณอยู่กับคนที่ไม่ชัดเจนมานาน เขาจะเผยธาตุแท้ให้คุณเห็นภายในหกเดือนเลยทีเดียว สำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามาในพลังราหูนะพลังราหูก็คือแบบมีเสน่ห์นะคะหล่อเท่ฉลาดสวยมีพลัง แต่ยังไม่แน่นอน นะอย่าเพิ่งรีบนะคะให้สังเกตว่า สัมพันธ์นั้นยกคุณหรือว่าดูดคุณลง ส่วนในเรื่องของสุขภาพสุขภาพของชาวกันในปีนี้นะคะก็ อา อาจจะต้องดูแลนะคะในบางอย่างเช่นความเครียดความเครียดจากระบบประสาทนะคะไมเกรนความคิดวนต่างๆนะ เนื่องจากราหูคือดาวแห่งจิตที่คิดฟุ้งให้คุณจัดเวลาพักผ่อนให้ดีนะคะฝึก ที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ระบบท้องไส้ระบบลำไส้และการนอนหลับ ค่ะนั่นคือควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษในปีนี้ โชคลาภของคุณนะคะ จะมาแบบไม่แน่นอน มีนะจะจะมาแบบไม่แน่นอนคือไม่ได้มาจากการเสี่ยงแบบดั้งเดิมและแต่จะมาแบบแปลกๆเช่นอะไรได้บ้าง มีคนคืนเงินที่คุณลืมไปแล้วนะหรือว่าได้ของฟรีจากงานเก่า ถูกเรียกตัวไปทำสิ่งที่คิดว่าไม่มีทางได้เงินอ่าแต่ได้เงินขึ้นมานะคะ ให้สังเกตสัญญาณก่อนโชคมาเสมอนะเช่นฝันชัดเจอเลขซ้ำ มีคนพูดชื่อคนเก่าอะไรพวกนี้นั่นเอง บทสรุปนะคะ ราหูจะเปิดแสงและเงาพร้อมกัน ชาวกันเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ในความสัมพันธ์หรือความคิดแบบเดิมได้อีกต่อไป คุณจะเริ่มกล้าพูดในสิ่งที่ไม่เคยกล้ามาก่อน คุณจะกล้าออกจากระบบที่เคยกักขังคุณไว้ และคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองในระดับที่ไม่มีใครสามารถที่จะลบคุณได้อีกแล้ว ค่ะนี่คือคลื่นพลังหลังราหูย้ายนะ ซึ่งคุณไม่จำเป็นจะต้องกลัวนะคะ แต่ให้คุณรู้ว่ารู้เท่าทันความกลัวของตัวเองแล้วเลือกใหม่จากศูนย์กลางของพลังแท้ในตัวคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ แชร์ให้กับชาวราศีกันย์ที่คุณรัก และไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ